มือใหม่ที่กำลังจะสอบ Digital SAT เรามาดูโครงสร้างข้อสอบกันว่าเราจะต้องเจออะไรบ้าง
ต้องสอบกี่วิชาแต่ละวิชามีกี่ part แต่ละ part ใช้เวลากี่นาทีแล้วข้อสอบ2 part มันเหมือนกันไหม
อืม
ขอบอกก่อนว่า Digital SAT อ่ะมันจะมี2วิชา
ใช่
เลือกไม่ได้นะคะสมัครปุ๊บก็คือได้ไปเลยทั้งคู่2วิชาอังกฤษแล้วก็เลข
<laughs> เลข
มาดูที่ข้อสอบอังกฤษก่อนข้อสอบอังกฤษก็จะมี2 โมดูลเขาเรียกโมดูลเนาะแต่ละโมดูลมีกี่ข้อ
สองโมดูลใช่ ก็คือ 27 ข้อทำภายใน 32 นาที เป็นอย่างนี้ทั้ง 2 โมดูลเลย แต่ว่าโมดูลแรกเขาก็อาจจะเป็นโมดูลที่คละความยากง่าย
ง่ายกลางยากข้อผสมกัน
ใช่ โมดูลที่ 2 จะขึ้นอยู่กับ performance ของโมดูลแรกว่าเราทำได้เยอะน้อยแค่ไหนถ้าเราได้เยอะก็อาจจะได้เป็นโมดูลที่ข้อยากมันเยอะ
ขึ้นอยู่กับ ดีแค่ไหน ยาก แต่ถ้าโมดูลแรกทำได้ไม่ค่อยดี
ก็จะได้โมดูลที่ง่าย
แล้วอย่างนี้เราควรจะทำโมดูลแรกให้ห่วยๆดีไหมโมดูลที่ 2จะได้ง่ายๆ
ไม่ดี ไม่ดี เพราะว่าถึงจะได้โมดูลที่
ไม่ดี
2 ง่ายๆ แล้วเราทำได้เยอะ แต่คะแนนมันจะ stuck อยู่ที่ประมาณแบบอาจจะ 500 กว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
600ต้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่มีทางเกิน เพราะเราถือว่าเราได้โมดูลง่าย
ส่วนเลขก็จะเหมือนกันเนาะจะแบ่งเป็น 2โมดูลโมดูลละ22ข้อใช้เวลา35นาทีใช้เครื่องคิดเลขได้ทุกข้อในแอปสอบมันก็จะมี
เลขล่ะ อืม อืม อืม
Desmos Graphing Calculator ที่ใช้ได้ทุกข้อเหมือนกันแล้วก็เหมือนกันว่า
อืม
performance ของโมดูลแรกก็จะเป็นตัวกำหนดความยากของโมดูลที่2
อืม อืม
มันจะเริ่มที่อังกฤษเนาะจะสอบอังกฤษก่อน2โมดูลแบบต่อกันเลยแบบต่อกันเลยไม่มีเว้นแม้แต่ 1 วินาที
ใช่ ไม่มีเวลาพักเลย คือประมาณว่าจะแยก2โมดูลทำไมจริงๆก็คือเหมือนโมดูลเดียวเลยนะ คือมันกดปุ๊บแล้วก็ไปต่อเลยเขาไม่มีเวลาพักให้แม้แต่นิด
ไปต่อเลย ระวังดีๆคือพี่มิ้นท์อ่ะเคยทำเสร็จโมดูล1เร็วแล้วก็เลยนอนเล่น
<laughs> ไม่ได้นอนเล่น
พักสายตา
เหลือเวลา 5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นการสอบดิจิทัลครั้งแรก เราก็ไม่ชินว่าแบบมันจะ move on ถัดไปเลยอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่มีแบบคลิก continue หรืออะไรไม่มี
ใช่ไม่มีคือพอมันหมดโมดูลปุ๊บนี่มันขึ้นโมดูล2แล้วเวลานับถอย่
ใช
หลังเลยเพราะฉะนั้นถ้าน้องจะหลับหรืออะไรอ่ะน้องอย่าทำเพราะว่าเดี๋ยวน้องตื่นไม่ทัน
ถูก <laughs> ใช่
แต่พอจบอังกฤษโมดูลที่2ปุ๊บอ่ะมันก็จะมีเบรก10นาที
ใช่
ตรงนี้ก็จะไปกินข้าวไม่ใช่กินข้าวเฮ้ยกินหนม
ไปเข้าห้องน้ำ
<laughs> พักกินหนมกินน้ำเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ
แต่10นาทีตรงนี้เราเร่งไม่ได้นะสมมติว่าเราทำอะไรเสร็จก่อนแล้วเราจะเข้ามาแล้วอยากจะต่อเลยไม่ได้
ไม่ได้
ก็คือต้องรอให้มันหมด
แต่กลับเข้ามาให้ทัน
ใช่ไม่ใช่เอาโหไปกินแบบจัดหนักอะไรอย่างเงี้ย
10 นาทีมันแป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็กลับเข้ามาเตรียมตัวก่อนแล้วพอหมดตรงเนี้ย
เพราะมันเลข ขึ้นเลยใช่ไหมพอหมดเวลา10นาทีปุ๊บ
มันก็จะมีให้กดแบบ resume testing แล้วก็พอกดปุ๊บเลขโมดูล1เริ่มเลยแล้วก็เหมือนกันพอจบโมดูล1ปุ๊บโมดูล2ต่อทันที
อืม
แล้วพอจบเขาก็จะอ่ะ congratulation ให้ feedback review หน่อยค่ะวันนี้สอบเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างแล้วเราก็ต้องโชว์หน้าแบบหน้าสุดท้ายให้กับคนคุมสอบดูว่าโอเคข้อสอบมันบันทึกเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรกลับบ้าน
อืม อืม รู้โครงสร้างข้อสอบแล้วแบบนี้ จริงๆช่วยอะไรไหม ช่วยให้รู้แค่คร่าวๆ
ช่วยนิดนึง แต่ที่สำคัญกว่าคือมันออกอะไร
และมันยากแค่ไหน และต้องเตรียมตัวยังไงถึงจะทำข้อพวกนั้นได้
เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังในคลิปต่อๆไปค่ะ